วนจิตอย่างนี้ อีแม่มึงโทรมา เดี๋ยวนะครับ ฮัลโหลแม่ติ จ้าหนูเอง ฮะ มื้ออื่นแม่สิมาหาหนูอยู่กรุงเทพ ครับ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  เฮ้ยมีเรื่องด่วนเลยวะ แปลเป็นภาษาไทยให้ฟังเลย พรุ่งนี้แม่กูจะมาหาที่กรุงเทพ นี้สิ เออ เฮ้ยเฮ้ยไอ้รวย แม่มาหาไม่ดีใจเหรอวะ มึงดูหน้ากูดิดีใจไหม นี่โอเคครับเดี๋ยวลูกมันจะได้หอมหอม อืม จ้า
ใส่ใจไม่จริงๆดิ
หอม ใช่ไหม เรียกเรียก เรียก
เจอคนที่ใหญ่ที่หน้าทอง
อุ้ย หอมไหมหอมไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อ ขอลองบ้างขอลองด้วยหอมไหม
ด้วย กุ้มใจใช่ไหมเหนียวนะเข้าใจ
ใจเหมียว
กุ้มใจที่ไม่มีดั้งอะสิท่า
มาป๊าป๊าแกะให้มา
นี่เหมียว
แกะยัง
เกิดแล้ว
ความผอมไม่ได้ทำให้ฉลาดเลยนะ
แกะแล้วเหรอ เหรอ
ด้วย
เออ
นี่ว่าเหนียวโง่เหรอ
ต้องแกะแบบป๊าป๊า
ฉลาดแล้วนี่
ว่าเหนียวฉลาด
อ่ะพึ่งน้อยกินด้วยอ่ะ นะ
เฮ้ยพี่
แล้วหนูกินข้าวเหนียวยัง
กุ้มใจอะไรมาวะไอ้รวย
กินข้าวจี่อ่ะ
ต้องไปรับแม่ที่ดอนเมือง
โอ้ย
โอ้โห
เอามา
ไอ้รวยนี่แม่มึงมาเครื่องบินเลยเหรอวะ เปล่ารถทัวร์มันเสียที่ดอนเมืองเลยต้องไปรับ
กลัวแม่หลงใช่ไหมว้ายมันนอก
โอ้ถึงจะบ้านนอกแต่ว่าขับเจ็ตสกีเว้ย
รสอะไรเนี่ยหอมดี
รสเมี่ยงคำรส
นี่แค่ไปรับแม่แค่นี้
รสอะไร
ทำไมต้องทำหน้าหัวปลาร้า
เมี่ยงคำเหรอ
ค่ะ
ขนาดนี้วะ
หอมดีจัง
เมื่อวานนี่ไงที่แม่ฉันโทรมา
ปลาเมี่ยงคำอยู่ภาค
ก็ไม่มีเรื่องอะไรหรอกมีอยู่เรื่องเดียวอ่ะ
ภาคเหนือค่ะ
อร่อยมาก
ขอตังค์ไง แล้วคราวนี้ลงทุนมาหาฉันที่กรุงเทพด้วย
ในรูปเลยเขา จะมีจานดำๆ
ใครเห็นก็ปวดหูแน่ๆเลย
แยกเป็น สามประเภทแต่เขาใส่เครื่องเทศก็คือ
โอ้ คุณรู้ ความร่วมมือสุดยอดเลย
1 กุ้งแห้ง 2 มะนาว
ของฟางอย่างดี
3 พริก ที่มันเป็นแดงแล้วก็เขียวอ่ะ
โอ้ แล้วปากมันว่างน้ำก็ขวดไป
แล้วก็อะไรสีของเนย มีขิงด้วยเหรอมะเฮ้ยมีขิงด้วยป๊า
เรื่องอะไร พวกแกยังไม่รู้จักแม่ฉันดีก็รู้แล้วจะหนาว
จะมีขิงมีตะไคร้ค่ะ และก็มีหอมแดง
เป็นกัปตันเว้ย
มีกุ้งแห้งด้วย
เย็นเพื่อนใจเย็นเย็นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์คุยกันใจเย็นเย็น อย่าหัวเยาะไหม
อร่อยมาก
อารมณ์ไม่ดี
ออกรู้สึกเปรี้ยวๆถ้า รสชาติที่สุดก็เปรี้ยวหวานๆใช่ไหมคะ
โอ้ เอาพกขวด ไม่ขายเว้ย จะเก็บไว้เอง ลูกมันเลยอย่างนี้ลูกนะ นี่มันลูกคนลูกผีกันแน่ลูกเลย โอ้แม่ ไม่ออกแล้วออกตา แต่วันนี้นะพ่อไปนั่งก่อน ไม่ได้ แต่ปลอดภัยที่นักหน้าได้ไหมลูก เหมือนในกล้องเนี่ยพ่อ กล้องเนี่ยแจกแม่เลยอ่ะถ่ายมันจะดีได้ไงอ่ะ
ป๊าป๊ากินด้วยปะ
ลูกลูกลูกแม่แกสิยิ่งต่างยิ่งแก่เท่าไหร่ยังใช้งานได้ดีเลย ไปพ่อทำงานน่ะ คิดอะไรอยู่ปิ๊ก พ่อดูดิข้างข้างก็มัวเพื่อนปิ๊กอะเขามีกล้องใหม่กันหมดแล้วนะ พ่อช่วยบอกแม่ให้ซื้อให้หน่อยนะพ่อนะ เนี่ยพ่อ เวลาปิ๊กได้มองผ่านเลนส์นี้ออกไปอ่ะ ปิ๊กได้จินตนาการ ปิ๊กเห็นวันข้างหน้าของปิ๊กกับพ่อ เฮ้ยอนาคตของปิ๊กกับพ่อ วันข้างหน้าพ่อเห็นไหม ไม่เห็นว่ะ
กินด้วย
โอ้พ่ออ่ะ
กินด้วยเจ๊
ปิ๊กเอ
มีแอ๋ปเปิ้ลด้วยนะเพิ่งน้อย
ย เอาวันนี้ให้รอดก่อนลูก
อ๋อแอปเปิ้ลเหรอ
นะ เดี๋ยวพ่อ
ป๊าป๊าปอกเขาแล้วปอกเปลือกเขาแล้ว
จะคุยกับแม่เรื่องกล้องให้
อ๋อแอปเปิ้ล
นี่
ตอนแรกหนูเราสับปะรดก็เลยไม่กินทำไมเอาใส่ถุงอ่ะ
จะสำเร็จหรือเปล่าพ่อไม่รู้นะไม่รับปากนะเว้ย
ไม่ได้ใส่ถุงมีมันมี
ก็รู้อยู่ว่าแม่แกงบขนาดไหน
กล่องค่ะ
ทำไมไม่ปิดฝา
อ๋อ
งบไม่งบเปล่า
มันมีน้อย
ยังแก่ ก็ชอบทรมานผัวมาก ทรมานต่างๆนานา ทรมานไม่ว่า ซ่อนเงินไว้ไหนอ่ะ คนเจอหมด จริงไหมวะปิ๊ก แม่ เห็นไอ้ปิ๊กไหม ไอ้ปิ๊ก ไอ้ปิ๊ก
เอาอันนี้
ไอ้ปิ๊ก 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 ไอ้ปิ๊ก
อะไร อยู่หลังบ้าน
ป้า ป้าป้าคะ คุณบอ บ่แม่นปอบ ไก่คน อันนี้คนอันนี้ไก่ ป้านวล แม่บักหำน้อยมัน
แม่ แม่ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่อีกเนี่ย
เอากะสิมาเฮ็ดหยังอยู่หยังกินกูหมูทุกว่าโตกินนั่นเด้เนี่ยสิต้มไก่ใส่ยอดมะขามอ่อนเนี่ย ตะกี้คือมักแต่สดโปกโปกน่ะ
คุณแป้งครับ อันนี้ป้านวลครับเป็นแม่ของเนี่ยมารวยครับเนี่ย
จ้าหนู โอ้ขอเป็นหยังบ่บอกลำดวนลำดวน โตเลย
เจ๊กินด้วยอร่อย
มาหอม บ่ได้มาหอมเนี่ย
เป็ดนิดนึงเอง
สวัสดีค่ะแม่จ๋า
ป๊าป๊าว่ารสชาติมันเป็นแบบว่า
นาง
ป๊าป๊าคะ
ลำดวนจ้า
ว่าไงนะ
ป๊าป๊าคิดว่ารสชาติมันเป็นยังไงหนูคิดว่ามันเปรี้ยวๆหวานๆอะ
เป็น คนใส่บ้านหลังนี้ค่ะ
ก็รสนี่แหละรสชาติเมี่ยงคำเป็นอย่างนี้แหละ
เมี่ยงคำเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ
ส่วน คุณแป้ง
ใช่
เป็นแค่ ลูกสาวเจ้าของบ้าน
ป๊ากินเป็นไหมคะ
โอ้ยเมี่ยงคำป๊าชอบมากเลย
บักเห็นมันบอกอีป้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
ป๊าลองถ่ายรูปด้วยอะ
คนนี้ซื้อแป้ง มาก็ดีแล้ว มื้อนี้ป้ามี ลาบขี้กระป๋อม ลาบข้างโกอุ้ยหลายลาบ แกงเขียดที่หน้าน้อยใส่ น้ำไม่สม
มันเป็นอย่างนั้นแม่
มากินน้ำกัน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บจังวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตายแล้วนี่มาทำอะไรอยู่หลังบ้านฉันเนี่ยฮะ
เจ๊ มันแซ่บ
นี่ ที่บ้านฉันไม่ใช่ร้านขายลาบ อ้าวแล้วยายป้าคนนี้มาทำอะไรที่เนี่ยฮะ ฉันคือป้านวลตัวค่ะ แม่บักหำหน่อยมัน
ป๊าป๊ากินเมี่ยงคำยังไง
ป้า สิโทษบ้านเมืองเลย
ป๊าป๊ามีอะไรบ้างเหรอ
ป้า
ตอนที่ป๊าป๊าชอบกินอ่ะ
ป้า
มันจะมีใบชะพู
เกิดมาแต่ท้องพอสอง
มีตะไคร้มีหัวหอมมีพริกสด
งามป่านนี้จักจากคุณนายเอ๋ย
มีมะนาวไหมอ่ะ
มีมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ฉันมันยกมือกระโดกกระเดียด
แล้วก็
นี่มันเหมือนของอันนี้ใช่ไหมป๊าป๊า
ปานกันกับนางเอกหนังอยู่ในจอวิทยุนั่นน่ะเนาะ
น้ำเชื่อมมันจะหวานหวานน้ำจิ้มมันจะหวานหวานอาจจะ
ก็ว่าอยู่ทำไมมันหวานเป็นน้ำเชื่อม
ตักน้ำจิ้มใส่
นั่นละ
แล้วก็กิน เหมือนเรากินเมี่ยงปลาเหรอหนู
โอ้ยเหมือน ในท้องนี่ล่ะค่ะจากใจจริงของดิฉันนี่ล่ะค่ะ
เหมือนที่หนูกินเมี่ยงปลาทอด
เมี่ยงปลาเป็นอีสาน
อนุญาตให้ป้า อยู่ที่บ้านฉันสัก
กินกับข้าวหรือกินแบบรวมกันแล้วก็เข้าปาก
เอารวมกันเข้าปากเลยแต่เมี่ยงคำไม่ได้กินกับข้าวนะคะ
ฉันให้ป้าอยู่ที่บ้านฉันเนี่ย
กินสดๆ
กินสด
ไม่ใช่ว่าฉันว่ายอม
ของป๊าป๊ามีกุ้งไหมอ่ะ
มี
แต่ฉันน่ะทำด้วยน้ำใจ
ของป๊าป๊าเป็นกุ้งอะไรกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งค่ะ
โอ้ยคุณหนูก็สวยสวยค่ะ
เมี่ยงสดเขาจะใส่กุ้งแห้ง
เฮ้ยไอ้รวย ตลกดีกูชอบว่ะ เดี๋ยวมึงก็รู้เอ้ย ไอ้เจมส์ไฟไหม้ไอ้เจมส์ไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้ดับด้วยให้ดับเร็วเร็วไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ ไอ้เจมส์ โอ้แม่ทำกับข้าวเองอ่ะ
เออไปเฮ็ดกับเขา
แม่ไม่เห็นหนังตรงนี้นะฮะ
เอาก็มาเพื่อนมึงบอกแม่ว่าบ่ต้องออกไปเฮ็ดข้างนอกให้มาเฮ็ดอยู่ในเรือนแม่ก็เฮ็ดอยู่ในเรือนแล้วเด้ ตื่นขึ้นมาก็ดีแล้วไปพากันไปอาบน้ำอาบท่าได้ไปใส่บาตรหัวหน้าบ้าน
อาบน้ำอาบทาได้นะแม่นี่ก็เปียกก็แห้งแล้ว แม่ใส่บาตรก็ใส่ไปเถอะหนูยังไม่ทันได้นอนเลย ว่าจะได้นอนตั้งตี 3นู่นน่ะ
โอ้ยเป็นเด็กเป็นเล็ก หัดนอนตั้งแต่หัวค่ำแน่หักหน่อยเอ้ย เดี๋ยวนี้มึงหัดเที่ยวกลางคืน
ป๊าป๊าถ่ายรูปเอาใหม่
โอ้ยแม่เที่ยวกลางคืนอยู่ไหนอะแม่
ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายวิดีโอฝนตก
ผมเห็นงานผมเห็นงาน
ฝนตกเมืองขอนแก่น
งานกองเต็มโต๊ะอยู่เนี่ย
ป๊าป๊าจะลง YouTube
เฮ้ย
ใช่ครับ
ไม่เห็นมีเลยรวย ของ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ หายไปไหนเนี่ยมาด้วย
โอ้ยตก เรียบร้อยน้ำอองตองแล้ว กระดงกระดาษที่นังแม่กระจริงแล้วไปถึงคุณเมิดแล้วลูกเอ้ย
แม่เอาเงินหนูไปพิมพ์ โอ้ย แม่นะแม่
แม่นี่แล้วเนี่ยแม่ นึกว่าแม่เป็นผู้ใดเนี่ยเจ๊
โอ้โห เงินเต็ม
พึ่งน้อย ชุดกันฝนอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังรถอ่ะ ป๊าป๊าเอามาแล้ว
คือว่าลำดวนจะมาชวนแม่ไปตักบาตรจ้า ลำดวนนี่เป็นคนใจบุญสุนทานหลายหลายจ้า ลำดวนนี่นะจ้าแม่ ใจบุญแล้วยังเป็นกุลสตรีไทยเรียบร้อยคือผ้าพับไว้จ้า